ทำเอาแฟนคลับหลายคนแห่ส่งกำลังใจให้ไม่ขาดสายสำหรับน้องปาแปงลูกชายสุดหล่อของนักร้องนักแสดงชื่อดังนุกสุธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาที่ก่อนหน้านี้เพิ่งกลายเป็นกระแสไวรัลจากภาพความหล่อสะดุดตาจนโซเชียลแชร์กันสนั่น ล่าสุดนุกสุธิดาได้โพสต์คลิปของลูกชายพร้อมระบุข้อความว่าน้องปาแปงป่วยนอนโรงพยาบาลคืนที่สองแล้วครับหายไวๆนะครับซึ่งในคลิปหนุ่มน้อยปาแปงก็ยังคงความหล่อออร่าพุ่งจนแฟนๆหลายคนอดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามทั้งอวยพรให้หายไวๆใครคือปาแปง ลูกชายของนุกสุธิดาที่แฟนๆเริ่มจับตามองปาแปงเป็นลูกชายคนโตของนุกสุธิดาซึ่งแม้เจ้าตัวจะไม่ได้มีอินสตาแกรมหรือโซเชียลส่วนตัวแต่ภาพของเขาก็มักจะถูกแชร์ผ่านช่องทางของคุณแม่ทำให้หลายคนเริ่มคุ้นหน้าและยิ่งได้เห็นลุคหล่อๆล่าสุดทำให้ชื่อปาแปงกลายเป็นที่พูดถึงทันทีงานนี้แฟนๆก็ยังลุ้นกันว่าหากสุขภาพดีขึ้นแล้วน้องปาแปงจะเปิดตัวในวงการบันเทิงตามรอยคุณแม่หรือไม่เพราะกระแสตอบรับจากชาวเน็ตเรียกได้ว่าแรงไม่แพ้ดาราหน้าใหม่เลยทีเดียวแฟนๆแห่ให้กำลังใจแน่นไอจีใต้โพสต์คลิปของนุกสุธิดาเต็มไปด้วยคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้น้องปาแปงหายป่วยโดยเร็วรวมถึงมีหลายคนที่แอบเชียร์ให้เปิดไอจีส่วนตัวเพราะอยากติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มหล่อคนนี้แบบใกล้ชิดยังไงทางเราก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้น้องปาแปงหายป่วยไวๆกลับมายิ้มสดใสให้แฟนๆอีกครั้งเร็วๆนี้